กฤษณะเซอร์วิสสวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวเปลี่ยนมอเตอร์ประตูสไลด์ไฟฟ้า TOYOTA ALPHARD สิบ เก็บบรรยากาศตอนทำงานมาฝากลูกค้า และผู้ชมทุกคนที่กำลังสนใจครับ ก่อนส่งงานทางเราจะเช็คระบบและตรวจสอบทุกครั้ง ก่อนส่งถึงมือลูกค้า ต้องขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจในร้านของกฤษณะเซอร์วิสของเรา ที่ให้ดูแลรถของท่าน ลูกค้าสามารถมั่นใจได้ว่างานร้านเราที่ส่งถึงมือลูกค้ามีคุณภาพ พร้อมรับประกันการติดตั้งทุกชิ้นงาน ทางร้านมีอะไหล่พร้อมบริการ ไม่ต้องรอนาน ไม่ต้องเสียเวลารอของ ลูกค้าสามารถรอรับรถได้เลย หากสนใจสอบถามกับทางร้านได้ครับ ร้านตั้งอยู่ซอยเอกชัย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ข้างเรือนจำพิเศษธนบุรี หรือโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า สี่ หรือติดตามผลงานได้ที่ YouTube Facebook และ TikTok ได้ครับ เคลียร์ ครบ จบ ต้องที่ร้านกฤษณะ